สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ เข้ามาแล้วต้องกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ และข่าวสารทางด้านการเงินที่สำคัญที่น่าสนใจไว้ด้วยนะคะ วันนี้มาดูโครงการเยียวยานะคะ ซึ่งเป็นโครงการถัดไปต่อจากโครงการแจกเงินเยียวยาม33เรารักกัน นั่นก็คือโครงการเยียวยาข้าราชการ 1 ล้านคน ซึ่งล่าสุดปลัดกระทรวงการคลังได้เผยแนวทางเร่งเยียวยาข้าราชการจำนวน 1 ล้านคน โดยนายกฤษฎา จีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างพิจารณารายละเอียดมาตรการเยียวยาข้าราชการตามนโยบายของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งหากได้ข้อสรุปแล้วจะมีการหารือร่วมกับนายอาคม เติมพิทยาไพสิฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เพื่อรับนโยบายต่อไป สำหรับหลักการเบื้องต้น ข้าราชการที่ระดับสูงจะไม่ผ่านเกณฑ์รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ เนื่องจากไม่ได้ถูกเลิกจ้างและยังได้เงินเดือนอยู่ จะพิจารณาว่าจะช่วยข้าราชการระดับใด และวิธีการอย่างไรบ้าง ซึ่งมีข้าราชการอยู่ทั้งหมดกว่า 1 ล้านคน ซึ่งท่านได้กล่าวว่าข้อมูลเรามีอยู่หมดแล้ว เพราะระบบของข้าราชการง่ายไม่ได้ยาก ข้อมูลมีอยู่ในระบบ ซึ่งวิธีการจะเข้าไปดูในรายละเอียดอีกครั้ง ส่วนจะได้ข้อสรุปเมื่อไหร่นั้นยังไม่สามารถระบุได้ แต่จะทำให้เร็ว โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้ออกโครงการเราชนะรับสิทธิ์ 7,000 บาท เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ทั้งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและประชาชนทั่วไปที่เข้าข่ายเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนด และนอกจากนี้ยังได้ออกโครงการม33เรารักกัน เพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 อีกด้วย และล่าสุดนะคะสำหรับโครงการเราชนะค่ะ ได้เปิดทบทวนสิทธิ์รับเงิน 7,000 บาทรอบ 2 ถึงวันที่ 8 มีนาคม โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าโครงการเราชนะได้เปิดให้ทบทวนสิทธิ์สำหรับประชาชนที่ไม่ได้รับสิทธิ์เราชนะตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 8 มีนาคม ผ่านทางเว็บไซต์ www.raochana.com โดยแบ่งออกเป็น 2 รอบ รอบที่ 1 ระหว่างวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึง 21 กุมภาพันธ์ และรอบที่ 2 วันที่ 22 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 8 มีนาคม โดยขั้นตอนการยื่นทบทวนสิทธิ์สามารถทำได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เข้าเว็บไซต์ www.raochana.com 2. กดเมนูทบทวนสิทธิ์ ปุ่มสีเหลือง 3. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ชื่อ ภาษาไทย นามสกุล ภาษาไทย วันเดือนปีเกิด ตามฐานข้อมูลบัตรประชาชน 4. กดขอทบทวนสิทธิ์ 5. รอตรวจสอบสิทธิ์เราชนะว่าผ่านการทบทวนหรือไม่ผ่านเว็บไซต์ โดยจะขอดูผลได้ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมค่ะ และมาดูวิธีการเช็คสิทธิ์เราชนะนะคะ จะต้องทำอย่างไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ วิธีที่ 1 ค่ะ เข้าเว็บไซต์ www.raochana.com ข้อ 2 เลือกเมนูตรวจสอบสถานะผู้รับสิทธิ์ ข้อ 3 กรอกข้อมูล เช็คสิทธิ์เราชนะ โดยใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อ นามสกุล ภาษาไทย และวันเดือนปีเกิดค่ะ หลังจากนั้นสุดท้ายข้อ 4 ให้คลิกตรวจสอบสถานะของท่านได้เลยค่ะ และสำหรับการลงทะเบียน www.m33raorakkan.com นะคะ เพื่อรับเงินเยียวยา 4,000 บาท จนถึงวันที่ 7 มีนาคม วันนี้เรามาดูการเงื่อนไขและวิธีการลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการม33เรารักกันจำนวน 4,000 บาท ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกา สามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 7 มีนาคม ปี 2564 ค่ะ โดยผู้สื่อข่าวได้รายงานว่ากระทรวงแรงงานได้เปิดให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ 4,000 บาท ผ่านทางเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com โดยสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาจนถึงวันที่ 7 มีนาคม ปี 2564 ค่ะ ซึ่งตรงนี้คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องมีดังต่อไปนี้นะคะ 1 ก็คือเป็นบุคคลสัญชาติไทยค่ะ 2 เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 3 ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 4 ไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ และ 5 ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงินรวมกันเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ ถัดมามาดูวิธีการลงทะเบียนเราชนะนะคะ ขั้นตอนแรกคือกดปุ่มประชาชนลงทะเบียนใหม่ ซึ่งเป็นปุ่มสีแดงค่ะ 2. ระบบจะแสดงหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และความยินยอมสำหรับผู้ประกันตนที่เข้าร่วมโครงการม33เรารักกัน และ 3 ให้กดยืนยันเพื่อยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่ 4 คือระบบจะนำพาเข้าสู่การลงทะเบียนด้วยการกรอกข้อมูลส่วนบุคคล ได้แก่ชื่อ นามสกุล หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ รวมถึงอีเมลค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 5 เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อย จะมีรหัส OTP ให้ท่านกรอกรหัส OTP และระบบเมื่อได้รับข้อมูลจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติตามเงื่อนไขต่อไป และขั้นตอนสุดท้ายเมื่อลงทะเบียนสำเร็จ ระบบจะระบุว่าลงทะเบียนสำเร็จ โปรดตรวจสอบผลการสมัครวันที่ 15 มีนาคม 2564 ผ่าน www.m33เรารักกัน .com ซึ่งตรงนี้ค่ะสำหรับไทม์ไลน์การรับสิทธิ์จะมีดังต่อไปนี้นะคะ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม เป็นการลงทะเบียนค่ะ วันที่ 8 ถึง 14 มีนาคม ธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรอง ถัดมาวันที่ 15 มีนาคม สามารถตรวจสอบสิทธิผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านทาง www.m33เรารักกัน .com และถัดมาวันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม ให้กดใช้งานและกดยืนยันตัวผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ และถัดมาวันที่ 22 29 มีนาคม และวันที่ 5 กับวันที่ 12 เมษายน จะได้รับวงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสัปดาห์ละ 1,000 บาท และในวันที่ 22 มีนาคม เป็นวันที่สามารถเริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้า ผู้ประกอบการบริการภายใต้ร้านธงฟ้า หรือผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงินค่ะ และวันที่ 31 พฤษภาคม คือวันสุดท้ายที่เป็นวันสิ้นสุดการใช้จ่ายค่ะ คราวนี้เรามาดูเพิ่มเติมในส่วนของไทม์ไลน์การขอทบทวนสิทธิ์นะคะ จะเป็นวันที่ 15 ถึง 28 มีนาคม เปิดให้ทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ ถัดมาวันที่ 29 มีนาคม ถึง 4 เมษายน ธนาคารจะทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรองค่ะ ถัดมาวันที่ 5-11 เมษายน สามารถตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้ง ผ่านทางเว็บไซต์ www.m33รารักกัน.com และกดยืนยันตัวตน ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ถัดมาวันที่ 12 และ 19 เมษายน ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะได้วงเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังครั้งละ 2,000 บาทค่ะ และสุดท้ายวันที่ 12 เมษายน ถึง 31 พฤษภาคม เริ่มใช้จ่ายซื้อสินค้าและบริการ ผ่านร้านค้า หรือผู้ประกอบการ หรือบริการ ภายใต้ร้านธงฟ้า หรือผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงินค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมสามารถร่วมกันคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ